สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็พาเพื่อนๆมาชมมะยมนะคะเพื่อนๆ <laughs> ต้นที่บ้าบ้านนะคะ ไม่เคยส่องมองเลยนะคะ ว่าเขามีลูกเยอะดกด้วยนะคะ ดูนะคะ นู่น กลุ่มนู้น <laughs> มองไม่ชัด แต่ลูกเยอะมากเลย ขยายส่องขึ้นไป มีพวงใหญ่อยู่เลย กิ่งหักนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ นี่ก็พวงมาเลอเลยนะคะ ซูมให้ดู แต่ละกิ่ง <laughs> ดูนะคะ แล้วก็หักห้อยมาหนึ่งกิ่งดูนะ ดูนี่ มีลูกทุกกิ่งเลยนะคะ เมย์ไม่เคยเดินมาดูเลยใกล้ๆ ไม่รู้จะทำอะไรทานนะคะเพื่อนๆนะคะ ส้มตำมะยมดีไหมเนี่ย ดูนะคะ ลูกใหญ่ <laughs> ลูกใหญ่ๆนะคะ ดกมากๆเลยเพื่อนๆค่ะนี่ ออกลูกเล็กๆนี่ โคนๆต้นนี้ก็ลูกเล็กๆเต็มเลยนู่นเนี่ย ย้อยไปนอกบ้านเลย นี่กิ่งนี้พวงนี้ อืม เพี้ยหนอนกินก็มีนะคะ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ทำอะไรดีมะยม <laughs> เอาไป เพราะอะไรนะ ตากแดดเชื่อม ทำมะยมเชื่อม <laughs> มันเยอะอะเนาะ มันเยอะ เดี๋ยว มีทุกกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดกดกดก ว่ากันด้วยมะยมนะคะเพื่อนๆ โอ้ยส่วนกิ่งที่ กิ่งที่มันหักมาแล้วนี่ นู่น พวงนู้นก็ใหญ่นะคะ นู่นนู่นข้างบนนู่น เต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะลูก ดกนะคะ พอตอนนี้พ่อปลูกไว้นะคะ พ่อปลูกไว้ โอ้หลายสิบปีนะคะ ตอนนี้ตัดทิ้งไปหลายรอบแล้วนะคะ ตัดแล้วมันก็แตกเข้ามาอีกนะคะ ตัดแล้วก็แตกมาอีก ตัดแล้วก็แตกมาอีก <laughs> นู่นโอ้ยพวงนู้นก็ ห้อยไปอยู่นอกบ้านนู่นนะคะ อันนั้นก็ดกนู่น ย้อยไปอยู่ด้านด้านนอกบ้านนู่นก็เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้จะไปทำอะไรดีนะคะ มะยมนะคะ มะยม โห นี่ กิ่งหักมากิ่งหนึ่งนะคะ แต่กิ่งนี้ลูกไม่ใหญ่นะคะ ลูกยังไม่ใหญ่เลยเสียดาย แต่ว่ามันหักมาแล้วอ่ะ ดูนะคะ ความดกนะคะ ความดก กิ่งนี้ <laughs> กิ่งที่หักนะคะ อันนี้กิ่งที่หักมานะคะ ย้อยลงมาแล้วนี่ เดี๋ยวเมย์ต้องเอาไปแล้วนะคะ จะไปทำอะไรกินดีคะนี่ หยิบก็ร่วงหล่นเลยนะคะ หยิบก็ร่วงหล่นนี่นะคะ ดกมายัน <laughs> กองพื้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> กิ่งนี้นะคะ ดกทั้งกิ่งเลยนะคะ นี่ไง ร่วงมากองพื้นเลยนะคะ มะยมนะคะเพื่อนๆค่ะ เปรี้ยวปากไหมคะเพื่อนๆค่ะ ก็ <laughs> ทำเลยทำคลิปนะคะ ทำคลิปว่าด้วยต้นมะยมนะคะ <laughs> เพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิป มะยมมะยมเปรี้ยวๆ เป็นกำลังใจเมย์ด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ออกไปหาทำคลิปยากมากเลย แต่ก็มีทำเก็บไว้เนาะ ก็เอาคลิปที่อยู่ใกล้ตัวมาลงก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิป มะยมนะคะ เปรี้ยวปากกันกับมะยม <laughs> กับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายจ้า